สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Som A ทู M เรามาชมบรรยากาศ พี่น้องชาวเหนือนะครับ ในอำเภอ พาน จังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่มาร่วมกับพี่น้อง ชาวอำเภอพานนะครับดูครับดูภาพบรรยากาศครับบรรยายไม่ถูกครับ วันนี้ตลอดเส้นทางเลยนะครับ ในระหว่างเดินจาริกธุดงค์ที่มันผ่านมานะครับจะว่าที่ใดที่หนึ่งประชาชนเยอะ ก็เยอะทุกที่แหละครับ ดูครับ อำเภอพานนี้ก็ เยอะเช่นกันอันนี้คนจะหมวกเหยียบหมวกไม่เหยียบนะครับหมวกเหยียบไม่ได้ครับหลวงตาท่านไม่เหยียบนะครับหมวก ดูครับ หลังจากเมื่อช่วงเช้าเข้ามาในที่ตำ ตำบลทานทองเรื่อยมาตำตำบลทรายทรายขาว เข้ามาในตำบลเจริญเมือง และนี่ก็ ตรงช่วงนี้ก็จะเข้าไปที่วัดนะครับ วัดป่าเก๋า จะประจำวัดที่นี่นะครับ ไม่รู้ออกสำเนียงถูกหรือเปล่านะครับ ผมก็ ถามจากชาวบ้านนะครับ ป่าเก๋า ป่าเก๋า เป็นสำเนียงเหนือนะครับวัดนี้นะครับหลวงตาท่านจะจำวัดที่นี่นะครับบอกกันก่อนเลยครับ เดี๋ยวเย็นก็ไป ฟังหลวงตาบุญชื่นสวดมนต์กันได้นะครับ ทำวัดเย็นที่วัดนี้นะครับ ในตำบล เมืองพานนะครับตำบลเมืองพานอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ พรุ่งนี้ก็หลวงตาท่าน เดินจะทะลุไป จังหวัดพะเยาพรุ่งนี้ดูกันนะครับว่าจะจะข้ามไปจังหวัดพะเยาไหมในตำบล ตำบลนี้นะครับที่วัดป่าป่าเก่านี่ก็ ป่าเก่านี่ก็ใกล้ๆกับพะเยาแล้วครับ จะเลยตัวเมืองตัวอำเภอพานมาแล้ว วันนี้หลวงตาท่าน ยิ้มแย้มตลอดนะครับประชาชนเยอะนะแต่พูดพูดถึงถ้าเป็น คนธรรมดาไม่ใช่หลวงตาเนี่ยเดินระดับนี้ตากแดดนะครับดูครับ ท่านปลงผมมาใหม่ๆนะครับ ดูครับ เดินตากแดดดูทีมงานดิ ทีมงานอาสาสมัครมูลนิธิต่างๆที่มาเดินมีทั้งหมวกทั้งผ้าคลุม เดินไปเดินมาก็หลบกันไปบ้าง หลวงตาท่าน อยู่กลางแดดตลอดนะครับ ดูครับ ตรงนี้ก็เอ่อ ดูดูดูครับ คือฮา ประชาชนวิ่งถ่ายรูปกันก็เยอะนะครับ มาถึงตรงนี้หลวงตาท่าน พบ หญิงท้องนะครับ พบหญิงท้องท่านก็ ให้ทีมงานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิ ไปนำเครื่องบำรุงมาให้และ ท่านก็ เดี๋ยวดูครับ ท่านสั่งให้ไปนำผ้าไตรมาให้ หญิงท้อง สองผืน น่าจะ น่าจะเป็น ผลการตรวจลูกแฝดหรือเปล่านะครับดูนะครับนำผ้าไตรมาให้สองผืนนะครับ ดูครับ ถ้าเป็นลูกแฝดชายก็ เด็กที่เกิดมานี่ก็ได้บุญมีบุญมากครับหลวงตาท่านมอบผ้าไตรให้ดูครับ ดูครับ หญิงท้องนี่นำ ใบมาให้ดูน่าจะเป็นผลตรวจหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หลวงตาท่าน สนทนาด้วยนานเลย น่าจะเป็นลูกแฝดนะครับ ถ้าเป็นลูกแฝดผู้ชายเนี่ยโหถือว่ามีบุญมากครับ ได้รับผ้าไตร จากหลวงตา หรือไม่ถ้าไม่ก็นำไปถวายพระทำบุญต่ออย่างเงี้ย หลวงตาท่านคุยนาน สนทนาธรรมด้วยนาน ดูครับ นี่หลวงตาท่าน จะเคาะให้ไม่ไม่ถึงนะครับดูด้านหลัง ยาวไปซ้อนกันไปสามสี่ห้าคนดูครับก็จะเคาะได้ข้างหน้า ก็ไปเดี๋ยวก็ไปต่อแถวกันใหม่ทางนู้นนะ เคาะไปไม่ถึงอ่ะ ดูครับ ถ้าเป็นผู้ชายอยู่ด้านหน้านี้ก็จะเอ่อเคาะได้ถ้าผู้หญิงนั่งหน้านี้ข้างหลังก็เคาะไม่ได้ก็เลื่อนมาครับเลื่อนมาเรื่อยๆมาทางนี้ครับ คือฮามากครับดูครับ เราชมแล้ว สุดบรรยายครับชมเอาเองเลยครับ วันนี้เราจะให้ชมภาพ แถวทางทางนอก ทางนอกนี้เยอะๆหน่อยนะครับดูครับ บันทึกไว้ในความทรงจำครั้งหนึ่ง ภาพปรากฏ ในอำเภอพานหลวงตาบุญชื่นจาริกธุดงค์นะครับดูครับ ส่วนภาพในวัดวันนี้เนี่ยวันนี้คง คงจะไม่มี ดูครับดูครับ ตลอดเส้นทางเลยตั้งแต่ข้ามมาเมื่อเช้าเนี่ยข้ามข้าม แม่น้ำ ตลอดเรื่อยมาในตำบลทานทานทองนะครับ แม่น้ำแม่ลาวข้ามมาเพราะทานทองทรายขาวเจริญเมืองเข้ามาผ่านเข้าตัวเมืองมา มาเนี่ยดูประชาชนเยอะตลอดเส้นทาง ตรงช่วง ทรายทองก่อนที่จะพักตอนเช้าเนี่ยตรงช่วงนั้นจะหมู่บ้านห่างนิดหนึ่งตาเลยเดินได้เร็วนิดหนึ่ง หลังจากนั้นมาในที่แบบ ตัวเมืองชุมชนอย่างเงี้ยดูครับ หลวงตาท่านยิ้มแย้มตลอดนะครับ ดูผ้าที่หลวงตาท่าน ดูครับ ที่ท่านคลองนะครับ สีขาวซีดหมดนะด้านที่มี ย่ามฝั่งขวามือนะครับขาวซีดหมด หลายคนจะบอกว่าทำไมหลวงตาไม่เปลี่ยนผ้าใหม่ คนมาถวายให้ทุกวัน ซึ่ง พระสายป่านะครับ จะปฏิบัติแบบนี้นะครับต้อง แบบให้หมด เป็นผืนไปอะ ถึงเปลี่ยนใหม่ เขาจะมีการย้อมด้วยถ้าถ้าไม่ไม่ได้มาเดิน ธุดงค์แบบนี้ก็ถ้าอยู่ตามที่จำวัดเนี่ยเขาก็จะมีการย้อมย้อมด้วยเปลือก เปลือกไม้นะครับ เปลือกไม้ยางไม้เนี่ย ท่านจะครองผ้าครั้งละ หนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดเท่านั้นจะไม่สะสมที่ได้ไปนี้ท่านก็ถวายวัดหมดนะครับถวายวัดที่ตอนเย็นที่เข้าจำวัดนะครับ เราเห็นภาพแล้ว ตื้นตันใจมากครับพี่น้องชาวเหนือ ในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงมา ในเส้นทางที่หลวงตาผ่านนะครับ ท่านที่ไม่อยู่ในเส้นทางก็ขับรถกันมาดักในรอในเส้นทางที่หลวงตาผ่าน ในอำเภอพานนี่มีทั้งหมดสิบห้าตำบล หลวงตาท่านก็ เดินไม่ไม่ทุกตำบลหรอกนะครับ มุ่งหน้าตามเส้นทาง หมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินนะครับพรุ่งพรุ่งนี้ก็มุ่งหน้าไปทาง จังหวัดพะเยาอ่ะ ส่วนจะไปผ่าน กี่ อำเภอของจังหวัดพะเยาก็ชมกันไปครับเมื่อเมื่อครั้งที่เดินขึ้นเหนือมานี้ก็ผ่านมาครั้งหนึ่งแล้วครับผ่านพะเยาเฉียวๆมาพะเยามาครั้งหนึ่งแล้ว ก็กดติดตามกันไว้นะครับช่อง Som A 2 M เราจะนำภาพข่าวแบบนี้มาให้ชมกันนะครับ หลวงตาท่านเดินวันหนึ่ง หลายชั่วโมงนะครับ เรานำเสนอให้ชมเป็น ภาพข่าวบรรยากาศก็สองคลิปก็ประมาณ ยี่สิบกว่านาทีสองคลิป ก็จะเป็น สรุปข่าวบรร สถานที่ต่างๆให้ชมกันครับ เส้นทาง ส่วนคืนนี้หลวงตาท่านจำวัดนะครับวัดป่ากว้าวนะครับ ป่ากว้าวป่าเก๋า ถ้าอ่านสำเนียงไม่ถูกก็ ขออภัยนะครับ ในตำบลเมือง เมืองพานนะครับอำเภอพาน จังหวัดเชียงราย คืนนี้ก็ใครอยู่ใกล้ๆก็ไปสวดมนต์กับหลวงตาหลวงตาท่านสวดมนต์ทุกวันนะครับ ทำวัดเย็นทุกวันแล้วเช้าๆก่อนหกโมงก็ ออกบิณฑบาตกับญาติโยม หลังจากนั้นก็ ทำบุญ ให้ประชาชนพี่น้องที่อยู่ใกล้วัด ร่วมทำบุญกัน แล้วก็ หลังจากนั้นก็ฉันเช้าเสร็จก็ประมาณเจ็ดโมงฝ่าก็จะออกจาริกธุดงค์ต่อ ในเส้นทางกลับนะครับกลับจังหวัดนครพนม ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลามัยที่ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้ ได้ชมหลวงตาแล้วขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกๆคนนะครับ นี่นะครับหลวงตาจำวัดคืนนี้ที่นี่นะครับวัดป่ากว๋าว สำเนียงถูกหรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่เป็นภาษาเหนือ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมา กดติดตามกันไว้นะครับสวัสดีนะครับ